นโยบายสจลหนึ่งเดียวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ลาดกระบังหรือที่ชุมพรเราจะใช้ศักยภาพของทั้งสองที่เราจะใช้เทคโนโลยีนะฮะที่เรามีอยู่หรือองค์ความรู้ที่มีอยู่ทั้งสองแห่งนะฮะเอามาร่วมกัน องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดไปยังน้องๆนักศึกษาที่เขาจะมาเรียนที่ชุมพรก็ดีหรือที่ลาดกระบังก็ดีเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะใช้ facility ของทั้งสองที่ที่ชุมพรเนี่ยเราก็มีของดีมากมายนะฮะเรามีพื้นที่เรามีแหล่งที่จะให้น้องๆนะฮะจากลาดกระบังเนี่ยเข้าไปทำการปฏิบัติแล้วน้องๆที่ชุมพรเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้แลบที่ทันสมัยมากๆอาจารย์ที่ก็มีศักยภาพมากๆที่ลาดกระบังนี่คือความเป็นสจลหนึ่งเดียวเพราะนั้นทรัพยากรทั้งหมดของเราทั้งลาดกระบังและชุมพรก็คือของพระจอมเกล้า ลาดกระบังสจลที่ชุมพรนะฮะตอนนี้เนี่ยเราโฟกัสไปที่3คณะคณะแรกคือคณะวิศวะไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมไฟฟ้าวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมเครื่องกลรวมทั้งวิศวกรรมทางด้านอิเล็กทรอนิกส์หรือเซมิคอนดักเตอร์ก็ยังมีการเรียนอยู่ที่ชุมพรเราจะเน้นเป็นวิศวกรรมที่ไป support ธุรกิจทางด้านภาคใต้แล้วเราก็มีบริษัทที่เขามีการต่อเรือนะฮะที่ชุมพรเราก็ได้ร่วมมือกับเขานะฮะเพื่อที่จะผลิตวิศวกรรมในเรื่องของการเดินเรือการต่อเรือในอนาคตนอกจากวิศวกรรมแล้วเกษตรกรรมนี่ถือว่าสำคัญมากๆเราจะเดินเรื่องเกษตรอินทรีย์เกษตรยั่งยืนนะฮะเราจะทำยังไงให้เป็นในเรื่องของ future farm นะฮะตอนนี้เราติดต่อกับทางเนเธอร์แลนด์นะครับนำนักวิจัยนะฮะแล้วก็จะร่วมกันในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของ future farm เราจะเน้นในเรื่องของการแปรรูปเราผลิตนะสินค้าทางการเกษตรที่เป็นต้นทางที่ปลอดจากสารเคมีนะฮะเป็นออร์แกนิกแล้วเราก็จะเอาออร์แกนิกตัวเนี้ยแปรรูปเพิ่มมูลค่าขึ้นอีกนอกจากทางด้านการเกษตรแล้วยังมีบริหารแล้วก็เอาบริหารเนี่ยมาขับเคลื่อนในเรื่องของการท่องเที่ยวนะมิติในเรื่องของการท่องเที่ยวก็จะต้องเกิดนี่เป็นไฮไลท์สำคัญของสจลชุมพรนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนบนลงไปเนี่ยก็คือเอาศักยภาพที่มีทั้งหมดของสจลที่ลาดกระบังเนี่ยเข้าไป support วิทยาเขตที่ชุมพรก็เลยเป็นที่มาคำว่าสจลหนึ่งเดียวชุมพรกับลาดกระบัง น้องๆที่มาเรียนที่สจลที่ชุมพรเนี่ยเขาต้องเกิดประโยชน์สูงสุดนี่เป็นทิศทางและการขับเคลื่อนของเรา